คอนแรงนะสอไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะคอนแรง เห็นแต่พึบพับพึบพับอยู่สอ คอนแรงคอนแรงของเจ้าซัน เห็นแต่พึบพับพึบพับอยู่ โอ้ยังอยู่สอยังอยู่ ไม่รู้เสียงไหน <laughs> หมายที่บอกนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเสียงไหนนะ คอนแรงคอนแรง ซัน ซันเลย เอา ยังติดฮอดเจ้าของก็มี เดี๋ยวพ่อปลดให้ก็ลึก เอา พอนั้นลงติดอะไรติดแม่เจ้าของเนี่ยเนาะ เดี๋ยว พ่อปลดให้ก่อนเดี๋ยวจะพาลูกเดี๋ยว ซันเดี๋ยวจะถอยไป เดี๋ยว ติดฮอดเจ้าของสอ แม่งติดเต็มข้อไอ้ซันเลยสอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ลูกไส้ลากู เขานั้นติดอะไรติดแม่นเจ้าของนะลูกเนาะ ติดเลยเจ้าของเสยเลย เต็มข้อเจ้าซันเลยสอน่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ซัน เดี๋ยว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมวดสอ เขาไม่ติด นั่นนี่ลูกติดหลายติดเจ้าของก่อนเลยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะซันนะลูกนะ ลูกสายล่าพ่อนะเดี๋ยวพ่อปลดให้แล้วนะ เต็มข้อเลยสอเต็มข้อเจ้าซันเลยสอเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ปลดออกกันไป ย่างก่อนเนี่ย อย่าหันกันอย่าหันกันเดี๋ยว ตอนนั้นติดหลายเลยติดเองเลยติ แม่นไปนั่นละ เคสดีๆท่าดีก็นั่น เป็นพระเอกอะ ตามนกป่าก่อนสอ หมุนอุ้ยปุ้ยเลย แม่มึง ไปซ้าย ไปใส่คู่บ่า โอ้ ติดใส่หน่อยพอเลย ใช่นกอยู่ตันไหมน่ะ โอ้ขาอย่างใหญ่เลยสอ โอ้เต็มข้อเหมือนกันเลยเต็มข้อเหมือนเจ้าซันนะสอ เจ้าซันก็เต็มข้อ สายเถื่อนก็เต็มข้อเหมือนกันสอ ซันเนาะ ดูเอา สวยเว้ยนกตัวนี้ก็สวยเนาะ ดู เขานั่นติดอะไรติดเองเลย ใช่ไหมซัน เอาลูกเอาปะ เต็มข้อเลยสอเดี๋ยวจะดูเจ้าซันก็ติด เจ้าซันก็ติดของตัวเอง สายเถื่อนก็เต็มข้อเหมือนกันสอ เดี๋ยวกล่องมาใกล้กันสอ ลูกซ้ายข่อยก็ติดบ่วงคือกัน บ่ได้ติดแต่สายเถื่อนดอกลูกซ้ายข่อยก็ติดคือกัน โอ้ เต็มข้อเลยสอ เดี๋ยวลูกกดให้เขากัน กกข้อสอกกข้อหน้าทิศหน้าสอ เอา เขาก็ติด เจ้าของก็ติด เอามาเอามาเอา เอาเอาเอา เอา เจ้าของก็ติดเต็มข้อคือกัน สายเถื่อนก็ติดตัวเองก็ติด เอามาเนี่ยจะไปสนามนี่ติดอีกมานี่ เอาสมใจอยากด้วยเอา หลังจาก4หลัก4ตัว หลุดด้วย ทั้งตื่นกล้อง <laughs> วันนี้มีโอกาสวันหยุดพอดี <laughs> ก็มาเลยเขาไม่ผิดหวังคอนแรงคอนแรง5 โมงเย็น เอาดูเอาอีกไหมเอาวะ เอา พอไหมพอแล้วเดี๋ยว พอแล้วก็พอ โอ้สวยนกตัวนี้สอ ดากแดงสอดากแดงแต้มอย่างดีเลย แดงจริงคืงเลย สอแต่ว่าดูลักษณะนี่ เขาคงจะให้อาหารลูกเขาอยู่สอนี่ดูปากนี่ ถ้างั้นผมจะปล่อยนะสอนะ ผมปล่อยนะครับโอ้ ดูปากเขาแล้วนี่เขาให้อาหารลูกเขาสอนนี่นี่นี่ดูนี่นี่นี่ นี่รอยเขาป้อนอาหารลูกเขาเนี่ย ผมจะปล่อยนะสอนะ โอเคนะน้องผมจะปล่อยแล้วนะ ซันพ่อปล่อยแล้วลูกเขาไปเลี้ยงลูกเขาลูกไปไปไป ไป ไปแล้วสอไปสนแล้วสอพุละพุละพุละ เขาเลี้ยงลูกเขาอยู่สอปล่อยไปแล้ว ปากเขามอมมอม